น้องแบ๊กครับมนเสกเด็กน้องฝ้าย
ก็หนูถามตอนแรกอะไรวะกลับมาแล้วนั่ง
อย่าลืมครับพี่น้องคืนนี้สิบสามธันวา วัดอู่ข้าวครับพบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร
แล้วหนูลงรถหกโมงมันแวบมาเลย
เทพราช องค์พี่
ไม่รู้แผน
ประทับที่แท่นทอง เทพฤทธิ์ เขาเป็นน้อง เทพประธานขนองคนหนุ่ม องค์เทพราชเป็นพี่ก็มีหน้าที่ ดูแล ต่าง รวมพ่อรวมแม่ต่างดูแล โอบอุ้ม ได้ปกครอง พื้นเพ แห่งเมืองเส รภูมิ
แต่ยี่สิบไปแน่ใช่ป่ะ ไปด้วยกันก็ได้ให้มันไปรับที่โรงพยาบาล เพราะว่าเนี่ยยี่สิบใครไปบ้างที่ไป
ข้า พระเจ้า เทพประทาน
เพราะว่านั่งได้หลายคนมันเอาของมันเอาไอ้นี่มาคันใหญ่
ไม่เคยต้องการอะไร องค์เทพราชรักใคร ก็สุขสบายเกินคุ้ม แต่ดู เชษฐา เทพฤทธิ์ กำลัง จะคิดก้าวหน้า รู้สึกจะมี ค่า มีปัญหา ของ
นั่นทองหยอดนะคะหยอดทุกคน พี่พยาบาลก็พี่พี่พี่ ติ๊กมันยิ้มไง แนนมันไม่ค่อยคุย ติ๊กมันหยอดหมดอะ ติ๊กมันคุยดีมันน่ายิ้มอ่ะ ไม่วิ่งแม่แม่ถึงได้เยอะไง เยอะไหมเยอะเด็ก เยอะป่ะ ไม่เยอะหรอกแม่ เอฟ ซี ใส่ได้ใจเยอะ
ดู
เรื่องงานนะ
อำนาจ เราในนามนรงศักดิ์ เป็นคนมีหลักเกณฑ์ รักเทพประธาน อยากจะเห็น ให้เขาเป็น กษัตริย์หนุ่ม ไม่ชอบองค์ เทพฤทธิ์ เพราะเฝ้า แต่คิดเกเร กลัวเป็นเจ้านาย บายเต้ ไม่กล้าจะเท จะทุ่ม
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลรับอาม่านะครับ
มีเหตุการณ์ปรากฏ หวังคิดกบฏชิงสมบัติ
มอบรางวัล
องค์เทพฤทธิ์ คิดทางลัด อยากเป็นกษัตริย์คิดซุ่ม
อาจจะตามเวทีนะครับ
คุณนางดีก็มีอยู่ทั่วคุณ
เริ่ม
นางชั่ว ก็ชุม
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวสิบสี่ธันวา สิบสี่กุมภา นะครับ พบกันขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง ชาว ท่าเรือเมืองกาญ มอบรางวัลกับเพลงมนต์เสก
ตัวไปโกพี่ยัง
ขอบคุณนะครับ
เสด็จพี่เทพราช
เจริญสุขเถิด
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ กระหม่อมฉันเทพฤทธิ์มาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจทุกคนมาก ที่มาเข้าเฝ้าพร้อมกัน น้องพี่เทพฤทธิ์ พระน้องท่านเทพประธาน อีกกระทั่งพ่อหลานหลวงดวงพรพระหมู่อมาเสนาน้อยใหญ่ ท่านน้านรงศักดิ์ ท่านขุนพี่เลและก็สีเผือก ที่เรียกมาพบกันณวันนี้ ก็เนื่องด้วย เพื่อสนองพระประสงค์ ขององค์พ่ออยู่หัว ที่อยู่ในพระบรมโกศ ก่อนพระองค์ท่าน จะสิ้นพระชนชีพลงไปนั้น พระองค์ทรงดำรัสเอาไว้ ถ้ามากแม้พระน้องท่านเทพประธาน อายุครบยี่สิบพรรษาเพลาใด พระน้องท่านเนี่ย จะได้เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ปกครองเสลภูมินครสืบต่อจากพี่เทพราชต่อไป
ขอเดชะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ กระหม่อมฉันเทพฤทธิ์มีความคิดเห็น น้องเทพทานอายุอย่างน้อย เสด็จพี่ในยังหนุ่มยังแน่น ตำรับตำราพิชัยยุทธพิสงครามเสด็จพี่หาได้เป็นรองใครไม่ แล้วจู่ๆจะผลัดเปลี่ยนให้น้องขึ้นเป็นกษัตริย์ กระหม่อมฉันคิดว่า น้องยังไม่สมควรแก่วัยนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่เป็นต่อไปนะดีแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ เสด็จพี่เทพราช กระหม่อมฉันเทพประธาน มีความคิดเห็นตรงกันกับเจ้าพี่เทพฤทธิ์ กระหม่อมฉันแล้วยังไม่ปรารถนาที่จะขึ้นปกครองแผ่นดินเสรภูมิทำไมเสด็จพี่เทพราช ไม่ปกครองแผ่นดินเสรภูมิสืบต่อไปล่ะพี่ยะค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นความต้องการของพ่ออยู่หัวที่ก่อนจะสิ้นสวรรคตลงไป ต้องการจะให้พระองค์นั้นขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเสรภูมิ ความคิดของพ่ออยู่หัวนั้นถูกต้องแล้วกระหม่อมท่านคิดว่าพระองค์ไม่สมควรจะขัดข้องนะพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
แต่ขอเดชะ เกล้าหม่อมฉันคิดเห็นว่าเรื่องนี้นั้นไม่เห็นสม เกล้าหม่อมฉันคิดว่า องค์เทพราชปกครองพื้นแผ่นดินเสรภูมิมาก็ยาวนาน ประชาราษฎรก็ต่างอยู่เย็นร่มเย็นเป็นสุข ที่สำคัญ ศึกเหนือเสือใต้ ก็ไม่อาจหามีผู้ใดจะมาก้ำกายเรา แล้วเหตุไฉนนะพระเจ้าค่ะ พระองค์ยังต้องผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนั้นมันยุ่งยากอีกศัตรูอาจจะใช้ช่องนี้โจมตีเราทีเผลอก็ได้
ปะโถคุณพี่เลน แกนี่คือไม่เข้าใจที่เขาพูดคุยกันอยู่ไหมเนี่ย
กูไม่เข้าใจแล้วกูจะพูดได้ยังไงวะ
เข้าใจเข้าใจให้มันถึงกึ่งสมองในกระบาลเราเด็กคือพระองค์ท่านเนี่ยคนที่ เขาเขาตายไปแล้วพ่อพระองค์ท่านเนี่ยเข้าใจไหมที่เขาเสียชีวิตเขาไปอยู่ในในเจดีย์อ่ะเขาสั่งไว้ว่าให้ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันไปแบ่งกันปกครอง
มึงอะฟังมั้งหรือเปล่า
ทำไม
มึงก็พูดผิดเนี่ย
พูดผิดอะไร
เขาไม่ได้เรียกใจดีเขาเรียกพระบรมโกศ
เขาเรียกอะไร ฮะ
พระบรมโกศ
ปากเหม็นว่าแก
ขอเดชะเพคะเสด็จพี่ แผ่นดินเสรภูมิของเรานั้นปกครองด้วยหลักทศพิธราชธรรมสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีแล้วแต่เสด็จพี่จะเห็นสมควรเพคะ
เจ้าพูดถูกต้องแล้วดวงพร อันจารีตประเพณีแล้ว ราชบุตรฝ่ายขวา ต้องเป็นผู้ขึ้นครองราชย์แต่ตอนนี้พี่เทพราชเนี่ยเป็นผู้รักษาการแทนสมเด็จพระราชบิดาก่อน เอาล่ะ การครั้งนี้ไม่ควรจะขัดไม่ได้เพราะเป็นความประสงค์ของพ่ออยู่หัว ก็ขอให้เป็นไปตามนี้ก็แล้วกัน แต่พ่อน้องท่านเทพประธาน ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง ที่พี่อยากจะบอกกับพ่อน้องท่านให้ได้รับรู้เอาไว้ ซึ่งตอนนี้เจ้ามีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้ว ให้นามว่าขวัญชนกอยู่เมืองโรมิสัยเมืองพระเจ้าอาเดชอุดม อีกสองขวบปีเห็นจะได้ถ้าน้องท่านเนี่ยจะครบยี่สิบเต็ม ก่อนจะเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสเสียก่อน จะเข้าใจแล้วนะ เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนรู้เรื่องครบแล้วเพราะฉะนั้น ท่านน้านรงศักดิ์ รับคำสั่งและคอยปฏิบัติตาม เมื่อเสร็จสิ้นจากงานแต่งของเทพประธานแล้ว หลังจากนี้เจ็ดวัน ไปสร้างพระพิธีขึ้นมาข้าพเจ้าเทพราช จะทำการเปลี่ยนเป็นกษัตริย์องค์ใหม่จากข้าเป็นเทพประธานเพื่อปกครองเสรภูมิต่อไป ทุกคนเข้าพักได้
ท่านเทพดี คุณที่เดินมาหาเรื่องเหนือข้าพเจ้าไปก่อนนะ
เฮ้
ดีใจด้วยนะ ดวงพร
ทูลลาเพคะ
ราชครู
ผู้เจ้าค่ะ
เป็นไปตามที่คิดไว้ไม่มีผิด บัลลังก์ไม่เท่าไหร่อ่ะ ดูดวงพรเนี่ย รู้ว่าเทพทานมีคู่มัน เห็นน้ำตาคลอเลย ทำแบบนี้นะทั้งที่ข้าเทพนี้ก็รักอยู่อ่ะ
ขอเดชะ และพระองค์จะทรงเป็นห่วงไปใย ตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเป็นโอกาสของพระองค์แล้วไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะ เพราะว่าหลานหลวงดวงพร กำลังอกหักจากการที่รู้ว่าองค์เทพประธานมีคู่มั่น ตอนนี้กำลังคงเศร้าเสียใจอยู่ในอุทยานหลวง ไปปลอบใจดวงพรซะสิพระเจ้าค่ะ ดวงพรอาจกำลังต้องการความรักจากพระองค์อยู่ก็ได้
แล้วถ้าดวงพรไม่ยอมอ่ะ
ปั๊มทำเมียซะเลยเท่านี้ก็ไม่มีปากมีเสียงแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แล้วจะครูต้องออกรับแทนด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะเกล้าหม่อมฉันคอยช่วยพระองค์เสมอ
ขอบใจมากแล้วเจอกัน
หลังจากวางแผนก็แยกย้ายกันครับท่านผู้ชม
แกแน่ใจแล้วนะแบบนี้จะดี
แน่ใจสิว่า
ที่เคารพ
หาเรื่องแก